ห้องสมุดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ขอแนะนำการเชื่อมต่อ VPN บนระบบ iOS ผู้ใช้ที่ต้องการใช้งานจะต้องมี User PMK Wi-Fi หรือ PCM Wi-Fi ขั้นที่ 1 ผู้ใช้จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FortiClient VPN จาก App Store เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งสำเร็จแล้ว เปิดแอปพลิเคชันเลือกเมนู VPN จากนั้นเลือกเมนู Add Configuration และกรอกรายละเอียดดังภาพในคลิป ดังนี้ 1. Connection Name ตั้งชื่อ PMK Library และ 2 ในช่อง Remote Gateway โปรดระบุ https 202.28 81.11 10400 3 ช่อง Port 10400 และช่อง User กรอก Username Password ของ PMK Wi-Fi ของแต่ละบุคคล PMK Wi-Fi สามารถติดต่อขอได้ที่ศูนย์คอมโรงพยาบาลชั้น 10 จากนั้นกดบันทึกข้อมูล ขั้นตอนต่อไป กลับมาที่หน้าหลัก เลือกเมนู Status จะปรากฏ Pop-up สามารถกดตกลง และระบบจะให้ผู้ใช้กรอก Username Password อีกครั้ง ในส่วนนี้สามารถกดบันทึกรหัสได้ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว กลับไปที่หน้าหลัก กดเปิด VPN จะปรากฏดังภาพ เท่านี้ถือว่าผู้ใช้สามารถเชื่อมต่อ VPN PMK สำเร็จ สามารถทดลองสืบค้นฐานที่ห้องสมุดบอกรับ เช่นในภาพจะเป็นฐานข้อมูล New England Journal เมื่อเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ จะปรากฏชื่อพระมงกุฎเกล้าด้านบนสุด ผู้ใช้จะสามารถเข้าถึงบทความวารสารฉบับเต็มได้ หากผู้ใช้ที่ลองเชื่อมต่อไม่สำเร็จ ให้ทวนรหัสการเข้าใช้งานอีกครั้ง และเมื่อใช้งานเสร็จสิ้นแล้ว สามารถกดปิดเลิกใช้งานได้ทุกเมื่อ หากมีข้อมูลที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางการให้บริการของห้องสมุดในวันและเวลาทำการ ขอบพระคุณค่ะ และผู้ใช้ยังสามารถกดติดตามและรับชมคู่มืออื่น ๆ ได้ทางช่อง